สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ชุดเจาะเลขในตารางนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 16 นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ว่าสูตรนะคะเป็นยังไงบ้างเข้าหรือหลุดนะคะ รอบที่แล้วนะคะวันที่ 16 นะคะ ออก 235 นะคะ แล้วก็ 83 ล่างนะคะ มาดูกันนะคะเลข 3 ตัวนะคะเข้าหรือหลุดนะคะ สรุปก็หลุดนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่า 235 นะคะ 235 ถ้าแอดเอา 5 2 3 ก็จะได้ตัวโต๊ดนะคะ ผิดแต้มเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับชุด 3 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเลขในตารางก็มา 5 กับ 3 นะคะ มั่นใจ 0 กับ 9 นะคะ มั่นใจไปหน่อยเนาะ093 นะคะ 3 นี่ก็แอดก็ให้ไปในสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับ 3 เนาะ ส่วน 2 ตัวนะคะ 2 ตัวอันนี้ก็ผิดแต้มเดียวนะคะแหมน่าจะเป็น 83 เนาะพี่น้องถ้า 83 ก็จะได้ล่างนะคะ ได้ตัวตรงเนาะ35 นะคะ ในชุดตัวเด่นชุดตัวเด่น 8 ตัวนะคะ 8 ชุดนะคะ ก็เข้า 35 2 ตัวเนาะสองตัวบนนะคะ ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าท่านใดหยิบจับไปก็ได้แล้วก็ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับ 3 ตัวก็ไม่เข้าขอโทษด้วยนะคะ ล่างไม่เข้านะคะ ไปลุ้นๆกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋าของวันที่ 30 นะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆไปนะคะ วันที่ 30 นะคะ เดือน 12 นะคะ 2564 นะคะ สิ้นเดือนสิ้นปีแล้วก็ขอให้ทุกท่านพี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภกับช่องเพียรพารวยด้วยนะคะแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ ชุดเจาะนะคะ 3 ตัวและ 2 ตัวเด่นนะคะ มาดูเลขในตารางนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ตัวเลขทุกตัวนะคะทุกแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า รับชมอย่างมีสตินะคะ ตัวเด่นในตารางนะคะ0นะคะ9 5 1 7 2นะคะ สามารถจับเองได้นะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับให้นะคะ แอดก็จะให้ทั้งหมด6ชุดนะคะสำหรับชุด3ตัวนะคะ ถ้าชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านนะคะ2 9 1นะคะ0 5 9 0 9 1 7 0 9นะคะ5 7 0 7 9 5ชุด3ตัวนะคะพี่น้องจ๋ามีทั้งหมด6ชุดนะคะถ้าชอบ ก็เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางได้นะคะ ชุด2ตัวเด่นนะคะ ชุด2ตัวเด่นมีทั้งหมด8ชุดนะคะแอดก็คัดสรรมาอย่างดีแล้วนะคะ9 2นะคะ 9 1 9 0 7 0 01 21 79 94 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ 2 ตัวไปกลับบนล่างนะคะ ถ้าชอบตัวไหนไปหยิบจับไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บนล่างด้วยนะคะ ไม่เห็นวันที่แล้วพี่น้องเขียนตัวใหญ่เกิน เอาแค่ตัวเลขพอนะคะ มาดูตัวเน้นนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ 9 นะคะ 7 0 นะคะ มาดูนะคะ มาดู 3 ตัวนะคะ 3 ตัวนะคะแอดชอบ 291 นะคะแอดชอบชุดนี้ 291 091 709 นะคะ 94 นี่ไม่มีในตารางนะคะ พี่น้องจ๋าไม่มีในตารางนะคะ ความชอบส่วนตัว เนาะ มาดูชุด 2 ตัวนะคะ ชุด 2 ตัวเด่นนะคะ อันนี้ชุด 2 ตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋าแอดชอบ 9229 นะคะ 9119 9009 รอบนี้แอดชอบ 5 คู่นะคะ ตัวที่เอามาสำรองนะคะ 94 เนาะอันนี้ชอบส่วนตัว ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ